กราบสบายดีสวัสดีพี่น้องปกไปสู่ผู้สู่คนจ้าพี่น้องมื้อนี้ กินขนมจีนกะทิ ขนมจีนกะทิ ปลา ปลาทูจ้าพี่น้องปลาทูสองตัว นี่ใส่ผักใส่ก้อนเลือดจ้ะ แชบๆจ้ะพี่น้องผักกัด ผักนางตูถั่วฝักยาวจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันจ้า อืม แซ่บๆนำกัน นัวๆ เข้มข้นแฮง เสียงยังบ่หายอยู่พี่น้อง หายหน้าหายตาไปนาน สมควร มาแซ่บๆจ้ะ กลับมาแซ่บคือเก่า สายเส้น กินบ่เบื่อ พริก นัวคัก แซ่บ กัดบักเผ็ดน้ำตาแตก เนาะ ซื้อน้ำมันคัก ผักนางตู้กับขนมจีนเข้ากันดี ฝากเป็นกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้อง ช่องน้อยๆเล็กๆ ปิดประตูกัน ขอบคุณ พี่น้องทุกคนทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้า แซ่บ นัวแฮง อืม บ้าหยุมเส้นจนวิดหัว แซ่บ กินยามใดก็แซ่บ ขออภัยได้จ้ะพี่น้องพริกไหลลงคอ สมัครเลย เนื้อปลาทู แซ่บแซ่บ เฮ็ดเองแชบๆ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้แหละจ้าพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าไปแล้วจ้ะ